ผู้ชมฮะพื้นที่ตรงนี้ก็เรียกว่าน้ำยังคงท่วมหนักอยู่นะครับอันนี้เป็นคลิปที่นายราชิตราชประดิษฐ์เป็นกำนันตำบลกรุงชิงเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฮะพื้นที่ตรงนี้ก็เรียกว่าน้ำท่วมหนักจนทำให้การสื่อสารระบบการสื่อสารนี่ล้มเหลวเลยนะครับถูกตัดขาดไม่สามารถโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารกันได้เลยนอกจากนี้ในหมู่เก้าของตำบลกรุงชิงนี้นะครับยังถูกตัดขาดเพราะว่าถนนกับสะพานเนี่ยถูกน้ำพัดขาดหมดเลยนะครับมีประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากบ้านเรือนก็จมอยู่ในโคลนตมและซากต้นไม้ที่ถูกพัดมากับกระแสน้ำนะครับบ้านหลายหลังนี่พังเสียหายทั้งหลังเลยนะครับชาวบ้านบอกว่าเคยประสบปัญหาโคลนถล่มและน้ำป่ามาก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีก็ว่าได้นะครับซึ่งเอาถ้าหนักๆของนครศรีธรรมราชของที่นี่นะครับท่านผู้ชมฮะของตำบลกรุงชิงเนี่ยก็คือจะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ว่าปีนี้หนักกว่า สอง ครั้งก่อนหน้าอีกนะครับขณะนี้ครับผู้นำท้องถิ่นอยู่ระหว่างประสานงานความช่วยเหลือเนื่องจากการติดต่อสื่อสารตอนนี้ นักข่าวของเรารายงานว่าเริ่มกลับมาใช้การได้วันนี้วันแรกนะครับขณะที่นี่เป็นภาพจากเฮลิคอปเตอร์นะครับของกองทัพภาคที่สี่บินสำรวจพื้นที่สายน้ำกระแสหลักจากลุ่มน้ำคลองเสาธงรอยต่อระหว่างอำเภอลานสกากับอำเภอร่อนพิบูลนะครับและลุ่มน้ำท่าดีอำเภอลานสกาสายน้ำหลักที่หลากเข้าสู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชระดับน้ำก็ยังสูงกว่าปกติครับมีระดับน้ำเนี่ยข้ามสันฝายสูงกว่าปกติมากกว่าสองเมตรนะครับแล้วก็ยังคงหลากเข้าสู่พื้นที่รับน้ำต่อเนื่องด้วย ส่วนในตัวเมืองนครศรีธรรมราชครับแหล่งรับน้ำจากลุ่มน้ำท่าดีระดับน้ำก็ยังท่วมสูงนะครับแต่ว่าเริ่มระบายน้ำออกสู่ฝั่งตะวันออกของเมืองได้ ส่วนถนนที่จะไปสนามบินนครศรีธรรมราชและถนนสายหลักเนี่ยก็ใช้การได้แล้วนะครับเว้นแต่ถนนพัฒนาการคูขวางน้ำเนี่ยยังท่วมผิวการจราจรอยู่ครับส่วนชุมชนถนนสายรองที่เชื่อมต่อระหว่างถนนศรีธรรมโศกศรีปราดพัฒนาการคูขวางเนี่ยน้ำตอนนี้ยังท่วมสูงอยู่นะครับประชาชนหลายพันครัวเรือนครับที่ได้รับผลกระทบเจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับเนื่องจากมีพื้นที่ประสบภัยมากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยครับขณะเดียวกันก็มีกู้ภัยจำนวนมากจากหลากหลายพื้นที่นะครับที่ลงพื้นที่นครศรีธรรมราชเพื่อเข้าไปช่วยเหลือและสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางฝากฝั่งของทหารเองนะครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติมณฑลฐานบกที่ สี่สิบเอ็ด โดยกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบห้า ก็ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยพร้อมรถ เอฟ ที เอส หรือว่ารถบรรทุกยกสูงนะครับเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนบ้านโทเอกตำบลอินคีรีอำเภอพรหมคีรีที่นครศรีธรรมราชนะครับก็มีส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นเข้าไปด้วยนะฮะพร้อมกันนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากสภากาชาดไทยครับเข้าไปช่วยล้างแผล ให้กับผู้ป่วยนะฮะมีผู้ป่วยรายหนึ่งเนี่ยที่เขาผ่าตัดก้อนไขมันบริเวณต้นคอด้วยหนึ่งรายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแผลจากน้ำกัดเท้าเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีการจ่ายยารักษาในเบื้องต้นนะครับนอกจากนี้ยังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดที่เกิดจากน้ำแล้วก็แจกยารักษาโรคให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับ